ค่ะ วันนี้ มาเดินเล่นในหมู่บ้านตอนเช้า กับตัวแสบ ไปไหนแล้ว วิ่งไปนู่น มาในหมู่บ้านตอนเช้าหลังจากไปส่งคุณแม่กับ น้องบัวแล้ว วิ่งไปนู่นแล้ว ในหมู่บ้านที่มีแต่ความสงบสุข หมู่บ้านที่รักกันมาก ดูแลซึ่งกันและกันอย่างดี ไม่มีการกลั่นแกล้งเลย ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว นี่น้องอยู่นี่น้องเล่นอยู่นี่ พอจะพาออกมาตอนเช้า บ้าง ทุกที่จะอยู่ในบ้าน ทุกที่จะอยู่ในสนามในบ้านเพราะในบ้านมีพื้นที่เยอะ บ๊ายบาย